สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ เรื่องเล่าจากอัลกุรอานโดย อาจารย์มุบารอก มะฮัมมัดซอและห์
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد الداعي إلى الحق وإلى صراط مستقيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติสุขความเอ็นดูเมตตาจากอัลลอฮ์พึงประสบแก่ท่านผู้ฟังรายการของเราทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้นั้นผมก็จะได้พูดถึงเรื่องซิกรุลลอฮ์นะครับ คำว่าซิกรุลลอฮ์นะ ท่านก็คงรับทราบแล้วว่า ซิกรุลลอฮ์มีความหมายว่า กล่าวรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา การกล่าวรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนะครับ มี กล่าวไว้ในอัลกุรอานมีกล่าวไว้ในสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่างมากมาย นะ แล้วก็มันเป็นกำไรชีวิต สำหรับเราด้วย มันเป็นเสบียงสำหรับเรา เราซิกรุลลอฮ์เราจะ กล่าวอะไรก็แล้วแต่กล่าวสรรเสริญอัลลอฮ์กล่าว สดุดีอัลลอฮ์ ทั้งหมดเนี่ยจะถูกบันทึก ว่าเราเนี่ย ได้ทำการซิกรุลลอฮ์ นะ ด้วยเหตุนี้การซิกรุลลอฮ์เป็นกุลลักษณะเป็นลักษณะหนึ่งของบรรดาผู้ศรัทธา นะเป็นลักษณะหนึ่งของบรรดาผู้ศรัทธา เพราะว่าไปดูใน องค์การของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่นะครับ นี่ในซูเราะห์อะไรเอ่ยซูเราะตุลอะฮซาบนะครับ อัลลอฮ์กล่าวว่ายาอัยยูฮัลลดีนาอามานู โอบรรดาผู้ศรัทธาแล้วทั้งหลาย อุซกุรู อุซกุรูอุซกุรุลลอฮะซิกรอนกะซีรอฟะซับบิฮูฮูบุกรอตะวะอาซีลา ก็แปลว่าพวกท่านทั้งหลายจงรำลึกถึงอัลลอฮ์ นะจงกล่าวรำลึกถึงอัลลอฮ์ ซิกรอนกะซีรอรำลึกถึงอัลลอฮ์ให้มาก รำลึกถึงอัลลอฮ์ให้มากนึกถึงความโปรดปรานของอัลลอฮ์ให้มาก วะซับบิฮูฮูและก็จงสดุดีความบริสุทธิ์ของพระองค์ทั้งบุกรอตะวะอาซีลาทั้งยามเช้าและก็ยามเย็น ยามเช้าและก็ยามเย็น นะ พอยามเช้ามานี่เอาเราแล้วนึกถึงอัลลอฮ์แล้วถูกต้องไหม พอเราตื่นเช้ามาเราก็กล่าวอัลฮัมดุลิลลาฮิลลาดีอะฮยานาบะดะมาอามาตานาวะอิลัยฮินนูชูด นี่นบีสอนเรานะ พอตื่นมาแล้วเราก็กล่าวอัลฮัมดุลิลลาห์ อัลฮัมดุลิลลาห์เห็นไหม ที่อัลลอฮ์ได้อะไรให้เรามีชีวิตขึ้นมา หลังจากที่เราได้ตายไปหมายความว่า ให้เรานั้นนอนหลับไปแล้วก็ตื่นขึ้นมาเนี่ยอัลฮัมดุลิลลาห์ นะ เราก็สรรเสริญอัลลอฮ์แหละกล่าวรำลึกถึงอัลลอฮ์ นะ แล้วก็ พอตอนไหนเราก็นึกถึงอัลลอฮ์ตลอด เพราะอัลกุรอานบอกว่าดิกรอนกะซีรอให้นึกถึงอัลลอฮ์มากๆนะ เพราะว่า อัลกุรอานอีกอายะหนึ่งบอกว่าฟัซกุรูนีอัซกุรกุม พวกท่านทั้งหลายเนี่ยจงรำลึกถึงข้า และข้าก็จะนึกถึงพวกท่าน อ้าวตรงนี้มันเป็นคำตอบซึ่งกันและกันว่าถ้าในกรณีที่ถ้าเราไม่นึกถึงอัลลอฮ์ อัลลอฮ์ก็ไม่นึกถึงเรา ถ้าเรานึกถึงอัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็จะนึกถึงเรา และในวรรคต่อมาบอกว่า ฟัชกุรูลีวะลาตักฟูรูนพวกท่านทั้งหลายจงขอบคุณต่อข้า พวกท่านทั้งหลายอย่าได้เนรคุณต่อข้า เห็นไหมครับเพราะฉะนั้น นึกอัลลอฮ์สรรเสริญอัลลอฮ์แล้วก็ขอบคุณอัลลอฮ์ ขอบคุณอัลลอฮ์ทุกสภาพ นะเพราะในอัลกุรอานกล่าวว่าวะละอินชะกัรตุมละอาซีดันนะกุม นะวะละอินกะฟัรตุมอินนะอาดาบีละชะดีดนะครับ ถ้าหากพวกท่านทั้งหลาย ขอบคุณต่ออัลลอฮ์ อัลลอฮ์บอกว่า ข้าก็จะเพิ่มพูนให้กับพวกท่าน จะเพิ่มริสกีจะเพิ่มความดีจะเพิ่ม ทุกอย่างแหละให้พวกท่าน ถ้าพวกท่านขอบคุณนะ ถ้าพวกท่านเนรคุณ ก็คือไม่ขอบคุณอัลลอฮ์ ไม่ยอมขอบคุณอัลลอฮ์ นะอินนะอาดาบีละชะดีดการลงโทษของข้านั้นรุนแรงยิ่งนัก นะครับ เพราะงั้น เราต้องเป็นบ่าวที่นึกถึงอัลลอฮ์ซิกรุลลอฮ์นึกถึงอัลลอฮ์ สรรเสริญอัลลอฮ์ขอบคุณต่ออัลลอฮ์อยู่ตลอดเวลาพอเราขอบคุณอัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็จะเพิ่มพูนให้เรา นะเพราะว่าอัลลอฮ์ให้เรามาเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่าง ให้อะไรบ้างครับ ท่านจะย้อนกลับไปดูไหมว่าอัลลอฮ์ให้อะไรเรา นะ ที่เราพอจะนึกได้ อัลลอฮ์ให้ชีวิต นะให้ชีวิตเรา ถูกต้องไหม อัลลอฮ์ให้ลมหายใจเรา ถูกต้องไหมครับ อัลลอฮ์ให้ริสกีกับเรา เอาสามอย่างก่อน นะ อัลลอฮ์ให้ชีวิตนะ ชีวิตเราเนี่ยอัลลอฮ์ให้มานะครับถ้าอัลลอฮ์ไม่ให้เรามีชีวิตไม่ได้ ทุกคนมีชีวิตเพราะว่าอัลลอฮ์ให้ชีวิต อัลลอฮ์เป็นเจ้าของชีวิต นะ เจ้าของวิญญาณ นะที่อยู่ในร่างกายของเรา นะครับ ด้วยเหตุนี้ อัลลอฮ์เมื่ออัลลอฮ์ให้ชีวิตเราเนี่ยบางคนได้รับมานะได้รับมากี่ปีแล้วครับ อยู่มามีชีวิตกี่ปีแล้ว บางคนก็ต้องรู้ตัวเองว่าตัวอยู่มากี่ปีแล้วอยู่มา50ปี อยู่มา50ปีก็คือหายใจมา50ปี หัวใจเต้นมา50ปี เอา60ปีเอา60ปีก็ หายใจมา60ปีหัวใจเต้นมา60ปี นะครับ เอา70ปี อ้าวพอได้มา70ปีนะ บางคน70ปียังไม่ตายนะครับ บางคนน่ะ65ตายบางคน70แล้วยังไม่ตาย ก็หมายความว่าหายใจมา70ปี หัวใจเต้นมาเท่าไหร่70ปี บางคน80ปีครับ บางคนหายใจไปได้90ปีเนี่ย นะบางคน100ปีนะครับแต่100ปีจะมีน้อยหน่อยคนไทยนะครับ อัลลอฮ์ให้มา นี่แหละอัลลอฮ์เป็นเจ้าของชีวิตและอัลลอฮ์ให้ชีวิตนะให้ลมหายใจ นะและเราจะไม่ขอบคุณอัลลอฮ์ได้ยังไง ให้ทั้งชีวิตให้ทั้งลมหายใจ ให้หัวใจเราเต้นเป็นปกติ นะ หัวใจเต้น นาทีหนึ่งกี่ครั้ง โอ้อัลลอฮ์ให้ หัวใจเต้น หัวใจเต้นเนี่ย นาทีหนึ่งถ้าปกตินี่ ต้อง60ครั้งขึ้นไปถึง100ครั้ง นะ นอกจากว่าคนที่ออกกำลังกายหรือว่าเหนื่อยๆก็อาจจะเลย100ครั้งต่อนาทีนะครับ นะ แล้วก็ถามว่าอัลลอฮ์ให้หัวใจเราเต้น60ครั้ง70ครั้งต่อนาทีเนี่ย เต้นมากี่ปีแล้วแหละครับ บอกเมื่อตะกี้นี่กี่ปีครับ70 ปี อัลลอฮ์นั่น นะแล้วก็เสร็จแล้ว ลมหายใจล่ะ หายใจก็หายใจมา70 ปีเหมือนกัน แล้วก็ เราจะลืมอัลลอฮ์ได้ยังไงล่ะ เราจะไม่ขอบคุณอัลลอฮ์หรือ ว่าอัลลอฮ์ให้เราเนี่ยมีลมหายใจมา70 ปีให้หัวใจเราเต้น70 ปีมาแล้ว ไม่หยุดเต้นเลยนะ ไม่ได้หยุดทำงานเลยนะอัลลอฮ์ให้มานะด้วยความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้เป็นเจ้า หรือว่าเราจะไม่นึกถึงเราไปนึก อ้าวเราทีนี้เราอาจจะมีญาติผมยกตัวอย่าง เราอาจจะมีญาติ เราไม่สบายหนัก นะ ญาติเราไม่สบายหนักก็ต้องไปอยู่ในโรงพยาบาล นะไปเข้าโรงพยาบาลไปอยู่ในห้อง ICU พออยู่ในห้อง ICU แล้วเนี่ยหายใจต้องเสียตังค์ท่านครับ หายใจนะต้องเสียเงินนะครับ เพราะว่าเสียเงินค่าอะไรล่ะครับเสียเงินค่าออกซิเจน นะ นั่น แต่นี่อัลลอฮ์ให้เราหายใจไม่เสียตังค์มา70 ปีแล้วนะเราไม่ขอบคุณอัลลอฮ์หรือ แล้วเราจะเป็นบ่าวที่จงรักภักดีต่ออัลลอฮ์ได้ยังไง เห็นไหมนี่แหละ มันเป็นเรื่องที่เราจะต้องหันมาขอบคุณอัลลอฮ์รำลึกถึงอัลลอฮ์สรรเสริญอัลลอฮ์แล้วก็ขอบคุณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างมากๆถ้าเราขอบคุณอัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็จะเพิ่มพูนให้เรา นั่นสามข้อแล้ว หนึ่งอัลลอฮ์ให้ชีวิต นะอัลลอฮ์ให้ลมหายใจ อัลลอฮ์ให้หัวใจเราเต้น ต่อไปอัลลอฮ์ให้ริสกีอัลลอฮ์ เรากินริสกีอัลลอฮ์มา กินมากี่ปีแล้วก็หมายความว่าอายุ70 ปีก็กินริสกีมา70 ปีแล้ว60 ปีก็กินริสกีอัลลอฮ์มา60 ปี50 ปีก็กินริสกีของอัลลอฮ์มา50 ปี แล้วเราจะไม่ขอบคุณอัลลอฮ์ได้อย่างไร อัลลอฮ์ให้ริสกีทุกอย่างเลยให้กินให้ใช้อย่างสบาย นะครับ นะเพราะงั้นเราก็อัลฮัมดุลิลลาห์ขอบคุณอัลลอฮ์ทุกสภาพ นะที่อัลลอฮ์ให้ริสกี นะ การให้ริสกีของอัลลอฮ์เนี่ยอัลลอฮ์เราลองมาคิดดูนะครับ นะ อัลลอฮ์มีอัลลอฮ์ร็อบบุลอาลามีนอัลลอฮ์เป็นพระผู้อภิบาลแห่งมวลมนุษยชาติ เป็นพระผู้อภิบาลแห่งสากลโลก เนี่ย พระผู้อภิบาลคืออะไรล่ะครับพระผู้อภิบาลก็คือเป็นผู้ให้เป็นผู้บริบาลดูแลเลี้ยงดู ให้ริสกีทุกสิ่งทุกอย่าง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้ให้ ถูกต้องไหมครับ นะ แล้วก็ถามว่าถ้าเราไปย้อนกลับมาดูล่ะ มนุษย์ในโลกนี้อัลลอฮ์ให้ริสกีหมดเลย ถูกต้องไหม เขาจะเป็นมุมินผู้ศรัทธา อัลลอฮ์ก็ให้ริสกีเขาจะเป็นคนเป็นผู้ปฏิเสธศรัทธา อัลลอฮ์ก็ให้ริสกีเขาจะเป็นคนขอบคุณอัลลอฮ์ก็ให้ริสกีเขาเป็นคนทรยศอัลลอฮ์ก็ให้ริสกีแต่การให้น้อยให้มากเนี่ยเป็นไปตามพระประสงค์ของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่เท่ากันหรอกอัลลอฮ์จะให้ไม่เท่ากัน นะครับเดี๋ยวผมจะพูดว่าทำไมอัลลอฮ์ถึงให้ไม่เท่ากันนะครับ เสร็จแล้วนี่ท่านครับ ริสกีที่อัลลอฮ์ให้มาเนี่ยนะถามว่าประชากรโลกเนี่ยนะ ประชากรโลกนี่ มีเท่าไหร่ครับ เอาที่เหลือในปัจจุบันเนี่ยที่มีชีวิตอยู่เนี่ยนะ 7,000 กว่าล้าน นะ 7,000 ล้านคน อัลลอฮ์ ทั้งมุสลิมทั้งไม่ใช่มุสลิมทั้งกาเฟรทั้งฟาซิกอะไรแต่แล้วแต่ จำนวนนี่ 7,000 ล้านคน ท่านครับถามว่า 7,000 ล้านคนนี่กินอาหารมื้อละเท่าไหร่ มื้อละกี่หมื่นตัน ถูกต้องไหมไม่ว่าจะเป็นอาหารทะเลสัตว์บกสัตว์น้ำอาหารสารพัดอย่างเมล็ดพืชเมล็ด ข้าวเมล็ดถั่วเมล็ดงาอะไรก็แล้วแต่ที่อัลลอฮ์ให้มาเนี่ยนะทั้งหมดอัลลอฮ์ให้มาเป็นริสกีกับมนุษย์เนี่ย นะมนุษย์กินพอ นะ 7,000 ล้านคนเนี่ยกินริสกีของอัลลอฮ์ มา กันอย่างอุดมสมบูรณ์สุขสบาย ไม่มีใครขาดตกบกพร่องเลย นะครับอัลลอฮ์ให้ริสกีอย่างทั่วถึง และเมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ยเราจะไม่ขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้อย่างไร นะครับ นี่แหละเราจึงบอกว่าจะต้องขอบคุณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกสภาพ นะ ขอบคุณอัลลอฮ์กล่าวรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะอบูฮุรอยเราะห์ได้รายงานหะดีษนะได้รายงานหะดีษอีกบทหนึ่ง ว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า อันกะลีมาตานี่คอฟีฟาตานี่อะลัลคอฟีอันกะลีมาตานี่คอฟีฟาตาอะลัลลิซานวะซะกีลาตานี่ฟินมีซาน วะฮะบีบาตานี่อิลัรเราะห์มาน นะ ซุบฮานัลลอฮ์วะบิฮัมดิฮีซุบฮานัลลอฮิลอาซีมมุตตะฟะกุนอะลัย บันทึกในซอฮีฮ์บุคอรีและมุสลิม รายงานจากอบูฮุรอยเราะห์ ว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า มีถ้อยคำอยู่สองถ้อยคำ นะครับที่มันเบาลิ้น และก็หนักในตาชั่ง เนี่ยและก็เป็นที่รักยิ่งแด่อัลลอฮ์ผู้ทรงเมตตาด้วย นะ คำสองคำนั้นก็คือ ซุบฮานัลลอฮ์วะบิฮัมดีฮี การกล่าวว่า มหาบริสุทธิ์แด่อัลลอฮ์ การสรรเสริญเป็นของอัลลอฮ์ ซุบฮานัลลอฮิลอาซีมมหาบริสุทธิ์แด่อัลลอฮ์ผู้ทรงยิ่งใหญ่ นี่ ถ้อยคำสองถ้อยคำนี้เนี่ย เป็นถ้อยคำที่กล่าวรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา มันเบาที่ลิ้น นะเบาที่ลิ้น ทุกคนพูดได้ซุบฮานัลลอฮ์วะบิฮัมดีฮีซุบฮานัลลอฮิลอาซีมซุบฮานัลลอฮ์วะบิฮัมดีฮีซุบฮานัลลอฮิลอาซีมเบาที่ลิ้น แต่ว่ามันหนักในตาชั่ง ตาชั่งหมายถึง ตาชั่งบุญบาป ในวันกิยามะนี่ เราทำดีนี่มาลาอิกะห์เขาบันทึกเอาไว้ บันทึกความดีบันทึกความชั่ว และในวันกิยามะนี่จะเอาบันทึกนะไปชั่งอีกทีนึงอีกว่า ความดีมากกว่าความชั่วหรือความชั่วมากกว่าความดีแต่นี่การที่เรากล่าวซุบฮานัลลอฮ์วะบิฮัมดีฮีซุบฮานัลลอฮิลอาซีมเนี่ยมันเบาที่ลิ้นและก็หนักในตาชั่งในวันกิยามะห์ แล้วก็ฮะบีบะตานอิลัรเราะห์มานแล้วก็เป็นที่รักยิ่งสองคำนี้เป็นที่รักยิ่งแด่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นก็คือสรรเสริญอัลลอฮ์นะครับกล่าวซุบฮานัลลอฮ์วะบิฮัมดีฮีซุบฮานัลลอฮิลอาซีมนี่คือ การซิกรุลลอฮ์คือการกล่าว ซิกรุลลอฮ์สรรเสริญ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับอ้าวอีกบทหนึ่งอบีอายูบอันอันซอรีอบีอายูบอันอันซอรีรอฎิยัลลอฮุอันอานินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอละ อายูบอันอันซอรีได้รายงานหะดีษจากท่านนบีว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่ามันกอละลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮดะฮูลาชะรีกะละละฮุลมุลกุวะละฮุลฮัมดุวะฮุวะอะลากุลลิชัยอินกอดีรอาชะรอมัรรอด นะ ผู้ใดที่กล่าวว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮดะฮูลาชะรีกะละ นะผมแปลเลยนะ ไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่จะต้องเคารพสักการะโดยแท้จริงนอกจากอัลลอฮ์องเดียวไม่มีภาคีใดๆสำหรับพระองค์อำนาจเป็นของอัลลอฮ์การสรรเสริญเป็นของอัลลอฮ์อัลลอฮ์เป็นผู้ทรงเดชานุภาพเหนือทุกสิ่งทุกอย่าง นี่ถ้าเรากล่าวอย่างนี้10 ครั้ง กล่าว10 ครั้งนะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะฮดะฮูลาชะรีกะละละฮุลมุลกุวะละฮุลฮัมดุวะฮุวะอะลากุลิชัยอินกอดีร จะกล่าวหลังละหมาดก็ได้ นะเป็นซิกรุลลอฮ์หลังละหมาดก็ได้หรือกล่าววาระใดก็ได้กล่าวทีละ10 ครั้ง นะทีละ10 ครั้ง10 ครั้งเนี่ยเขาจะได้อะไรตอบแทน อัลลอฮ์จะให้ผลบุญเขาเท่ากับเขาเนี่ยปลดปล่อยทาสราคาแพง4 คน อัลลอฮ์ และปลดปล่อยทาสราคาแพง4 คนเนี่ยนะ ผลบุญมหาศาลแต่นี่มันจะเทียบเท่าถ้าเขากล่าวสรรเสริญอัลลอฮ์กล่าวซิกรุลลอฮ์สรรเสริญอัลลอฮ์อย่างนี้ ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะฮดะฮูลาชะรีกะละละฮุลมุลกุวะละฮุลฮัมดุวะฮุวะอะลากุลิชัยอินกอดีรบางรายงานว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะฮดะฮูลาชะรีกะละละฮุลมุลกุวะละฮุลฮัมดุยุฮยีวะยุมีตุวะฮุวะอะลากุลิชัยอินกอดีร10 ครั้งเนี่ยอัลลอฮ์จะให้ผลบุญเขาอย่างมหาศาลเหมือนกับเขาปลดปล่อยทาส10 คนด้วยกัน นะบางรายงานว่าอัลลอฮ์จะบันทึกความดีให้100 ความดีลบล้าง100 ความชั่วและก็ชัยฏอนจะไม่เข้าใกล้เขาอย่างนี้เป็นต้นนั่นแหละคือการ รำลึกถึงอัลลอฮ์สรุปก็คือการกล่าวรำลึกถึงอัลลอฮ์การสรรเสริญอัลลอฮ์นะการขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์เหล่านี้เป็นต้นนะครับอัลลอฮ์จะเพิ่มพูนให้เราตามที่อัลลอฮ์กล่าวนะครับวะละอินชะกัรตุมละอดีดันนะกุมถ้าเจ้าขอบคุณข้าจะเพิ่มพูนให้เจ้าวะละอินกะฟัรตุมอินนะอาดาบีละชะดีดถ้าเจ้าเนรคุณการลงโทษของข้านั้นรุนแรงยิ่งนักวะบิลลาฮิตอฟิกวันฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์มุบารอก มหมัดซอและห์ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา
วิทยุเสียงอิสลาม ขอเชิญรับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ค้นหารายการโดยพิมพ์คำว่า Muslim on Air